ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่องเกษตร บันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อ่วมอรไทย สำหรับ หน้าเขา ที่หว่าน แห้งครับ ซึ่ง ฝนนี่ได้ตก มา เป็นระยะเวลา หลายชั่วโมงครับ ซึ่งหลายท่านนี่ ก็ได้หว่านไป ตอนเช้า ของวันที่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด มาเร็วครับพี่น้อง ปีนี้ฝนนี่ ผู้ที่หว่านหน้าแห้งนี่ ค่อนข้างจะ ไปถึง อวสานก็ได้ครับ ต่อไปนี่คงสิเป็นการตกกะ ดำหน้าล่ะครับมอง ที่ที่ รับน้ำ ซึ่งถ้าเป็นหน้าดอน หรือภาคอีสานนี่ว่าหน้าโคก อันนี้ก็บ่มีปัญหาครับ รอเวลาได้ แต่ว่าที่สำคัญพวกอยู่หน้าหลุมหน้ารับน้ำนี่เพราะว่าหน้าอื่นนี่เขาก็ปล่อยน้ำลงมาข้างล่างเบิดครับ หน้าที่บ่ได้ อ่า เป็นที่รองรับน้ำนี่ ค่อนข้างก็จะปล่อยน้ำออกไปเพื่อได้หว่านข้าว ผู้รับ ผิดชอบเรื่องนี้ก็คงต้องเป็นหน้าที่บ่มีทาง อ่าที่ที่บ่มีทางออกของน้ำ ซึ่งเป็นหน้ารับน้ำนี่ ลำบากแล้วครับ ซึ่ง คนที่หว่าน ถูกเวลาก็คืออย่างเห็นนี่แหละครับหว่านตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์ครับ อันนี้ ถือเลขครับ โอ้ยหน้าติดกัน แต่ว่า ความ อ่า จักสิว่าแบบใดอ่าความ ถือจังหวะ อ่า ถือโอกาส ที่มันเหมาะ มันก็รอดโตครับ อ่า แต่ว่าอีกหน้าหนึ่งน้ำท่วม อ่าปกติแล้วถ้าเขาสูงส่ำนี้ น้ำมานี่ขังได้เลยครับ สบาย อ่าถึงแม้จะ บางตาไปหน่อย ก็บ่เป็นหยังครับ ใส่ปุ๋ยเขา เขามันก็จะ งามมาเองครับ อ่าช่วงระยะ โอกาส ในการคำนวณฟ้าฝนนี่ ส่วนมากแล้วก็สิ ใส่การคาดหมายล่ะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นช่วงระยะแรกนาขวัญนะส่วนมากก็จะเป็นของแถบอีสานนี่ก็สิหว่านข้าวถือวันเริ่มต้นของการทำนาครับ คนที่ได้หว่านก่อน อ่าก็ถูกเรียกไป แต่ผู้ใดหว่านช่วงระยะหลังจาก แหกนาขวัญมา ลำบากแน่ล่ะครับ อย่างเช่นนาผมนี่ละนาติดแดนเดียวกันกับตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นหว่านก่อน หว่านช่วงก่อนสงกรานต์หน่อยนึง แต่ว่าของผมนี่ หว่านมื้อเช้านี่ครับ ยามมื้อแลงมาก็คือยังเห็นละ อ่าอ่วมอรไทย ต้องรอน้ำลดอีกหลายครับอีกดน อ่าน้ำลดได้มือหนึ่ง มือต่อมาอาจจะฝนตกมาอีกก็ได้ครับ นี่จังหวะและโอกาส ของชาวนานี่ มันเกิดขึ้นได้เสมอครับ ถ้าน้ำ บ่ลดแล้วก็คือน้ำข้างล่างนี่อ่ามันเต็มแล้วมันอิ่มมันอิ่มน้ำนี่ น้ำมันก็บ่ลดครับมันก็สิอยู่ประมาณนี้ สุดท้ายก็คือโตกล้า ดำ ต้นทุนเพิ่ม หลายอ่วมครับ อ่า เสีย เมล็ดพันธุ์เข้าไปจากการหว่านนี่ก็บ่น้อย ตกกล้าอีก จ้างดำ เปลืองไปหลายอย่างครับสิ้นเปลืองงบประมาณโดยที่ บ่สมเหตุสมผล อ่าการขายข้าวรอบต่อไปนี่ มันก็ต้องไปหักออกอีกอ่ากำไรก็จะน้อยลงครับ นี่ ทุกมื้อนี้นี่มันคำนวณ ราคาพืชผล การเกษตรนี่ ค่อนข้างจะยากครับบางปีก็ราคาดี บางปีแล้วก็ราคานี่ ตกต่ำ อ่า ขึ้นอยู่กับภาวะ ของพ่อค้าเพิ่นสิซื้อ ถ้าเว้าถึงเรื่องตลาดโลกนี่ชาวนานี่บ่ฮู้ดอกครับ เห็นแต่ในโทรทัศน์เขาว่า ราคาที่แท้จริงนี่ จักเท่าใด เพราะว่าเกษตรกรนี่บ่มีเวลาที่ไปศึกษา อ่า ราคาถึงขนาดนั้นครับก็รู้ตั้งแต่ว่าถึงฤดูการทำนา ก็หว่านข้าวแค่นั้นล่ะครับ อ่าเจ๊กเพิ่นซื้อก็ไปขายให้เจ๊ก ก็มีส่ำนั้นครับ อ่าคิดหลายก็ปวดหัวซื่อๆ ปวดหัวนำน้ำแล้วก็ถึงยากแล้ว บ่ฮู้ว่าฝนสิมาอีกมื้อใดครับ ช่วงระยะนี้ฝนมาเร็ว ถ้ามาเร็วก็ ต้องทำใจครับ ค่อยๆเฮ็ด คันท่วมแบบนี้ นาหว่านแห้งนี่มันก็ยากครับ ถ้าหว่านช้าเดี๋ยวก็นกพิราบมากินอีก คันหว่านตม มันก็ มันก็ยากครับ ควบคุมยากครับ ปัจจัยภายนอก ที่ดีที่สุด สำหรับพี่น้อง ที่สิแก้ปัญหานี่ก็คือปีต่อไปล่ะครับ จำปีนี้เป็นบทเรียน หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนี่ไถนากลบไว้ ก่อนสงกรานต์หว่านได้เลยครับ คันแบบนี้ฝนมาแบบนี้หลายปีแล้ว มันคำนวณบ่ถูกครับถ้ามาเร็วก็คือมาตลอด ถ้ามาช้าก็ ส่วนมากหลังๆนี่ค่อนข้างสิบ่เห็นมาช้าครับเห็นแต่มาเร็ว เพราะว่าอากาศ มันร้อน มัน อากาศโลกนี่มันร้อนขึ้นครับ อ่ามันเผา การระเหิดของน้ำทะเลนี่ขึ้นไปสู่อากาศแล้วมันเฮ็ดให้พายุมันมามันมาเร็ว มาส่ำหนึ่งนี่ประเทศไทยมันน้อย มันก็มาได้ทั่ว ทั่วทุกภาคครับ นี่แหละครับ อ่วมอรไทยของแท้ ลุ้นอีกจักสามสี่อาทิตย์ ถ้าน้ำแห้ง ก็ คงจะมีโอกาส ได้หว่านคือเพิ่นแบบนี้ครับอันนี้นี่ เสียงกบเสียงเขียดนี่ฮ้องระงมครับ มันดีใจ แต่ถ้าว่าคนหว่านข้าวบ่ทันนี่ อ่าเป็นเสียงฮ้องเสียงไห้พู้นละหลายกว่า โอ้ยตายเลยงานนี้ครับ อ่า ก็ถือว่า จังหวะ โอกาส ในการหว่านข้าวนี่อ่า ผู้ใดมีโอกาสเหมาะๆมีจังหวะได้ มันก็ถือว่ารอดโตไปครับ อ่าปัญหามันก็คือแรงงานล่ะครับ ราคาค่าจ้างมันสูงมากขึ้นนี่มันเป็นปัญหาสำคัญของชาวนา ที่สิจ้างค่าจ้างค่าแรงงานนี่มันมันมากขึ้นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ อ่าอ่วมอรไทย อ่านาหว่านแห้งนี่ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ แก้ปัญหา ทางหน้าก็ต้องใช้ประสบการณ์ ในสิ่งที่ผ่านมาล่ะครับ เป็นตัว คอย ติ คอยเตือนของเจ้าของไว้สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ สำหรับคลิป พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ